เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องสามีเถื่อนขี้หึงบังคับแต่ง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta หยาดฟ้ากลืนน้ำลายดังเอื้อก เมื่อได้เห็นว่าที่สามีในอนาคตของเธอ เขาทั้งตัวโตตัวใหญ่อย่างกับกรรมกร ที่สำคัญหนวดเคราครึ้มราวกับคนไม่รู้จักรักษาความสะอาด คุณย่าขา อย่าบอกนะคะ ว่าคุณย่าอยากให้ฟ้าน่ะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ หญิงสาวลูกผู้ดี มองดูว่าที่สามีที่มีรูปร่างอย่างกับกรรมกร แต่ดูท่าว่าคุณย่าเทวีของเธอจะยิ้มอย่างภาคภูมิใจเหลือเกิน ก็ใช่นะสิหลาน ท่านเดินช้าๆตามประสาคนแก่ เราเรียก ตะพดมารับย่าหน่อยสิลูก พดหรือนันทพจน์หันมาตามเสียงเรียก ซึ่งเขากำลังง่วนอยู่กับงานในสวนของเขา อ้าว คุณย่ามาเมื่อไหร่หรือครับนี่ ไม่เห็นบอกกับผมเลย ผมจะได้ไปคอยรับ เขารีบยกมือไหว้ไปตามประสา ยิ่งดูไม่เข้าตาหยาดฟ้ายิ่งนัก เพราะรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเถื่อนๆ หรือว่างานของเขาเป็นแบบนี้ เขาก็เลยไม่รักษาความสะอาด หรือไม่รักษารูปลักษณ์ของเขาหรือเปล่านะ หยาดฟ้าก็มิอาจจะรู้ได้ เมื่อได้เปรียบเทียบกันกับว่าที่สามีของหยาดทิพย์พี่สาวของเธอ เขาชื่อมนตรี เป็นทหารยศสูงดูท่าทางภูมิฐาน หน้าที่การงานก็ดี แล้วมองคู่ของตนเองอย่างกับฟ้ากับเหว ขณะที่เขาเองก็มองมาทางเธอ ท่าทางเหมือนจะสนใจในทีแรกแต่มันก็แค่แวบเดียวเท่านั้น เขาก็หันไปให้ความสนใจกับคุณย่าของเธอมากกว่า ทั้งคู่ต่างชี้ชวนให้ดูกันดอกไม้ที่เขาเป็นคนปลูก สายพันธุ์ใหม่ๆที่เขาเป็นคนเพาะพันธุ์ออกมาเอง รอตั้งชื่อให้ถ้าเพาะพันธุ์ได้สำเร็จแล้ว เธอรู้มาว่าความจริงเขาไม่ได้ชอบทางการเกษตร แต่เพราะต้องมาสานงานต่อจากครอบครัว จึงทำงานไปและเรียนเพิ่มเติมไปด้วย แต่ดูเขาไม่เห็นจะให้ความสนใจกับเธอเลยนี่นา ต่างจากหนุ่มๆไฮโซในเมืองกรุง ที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับเธอ นี่คุณ หยาดฟ้าละสายตามมาจากผีเสื้อที่กำลังตาม ตามตอมดอกกุหลาบสีโอรสสดสวย และหันหน้าไปตามเสียง ซึ่งคนเรียกมีดวงตาสีน้ำตาลสวยน่ามอง แต่จากความใกล้ชิดทำให้เธอรีบถอยห่างออกมาจากเขา และทำหน้าตื่นๆ ไม่เห็นหนวดเคราของเขาอย่างชัดเจน จนดูเถื่อน ตกใจอะไร ผมไม่ใช่ผีไม่ใช่ปีศาจนะ มัวเดินชมนกชมไม้อยู่นั่นแหละ โน่น คุณย่าท่านเรียกหาแล้ว หยาดฟ้าหน้างำใส่ ไม่คิดเลยว่ารูปร่างหน้าตาของเขาดุเถื่อน และปากของเขาก็ไม่ต่างไปจากใบหน้าเถื่อนๆของเขาด้วย คนไม่เคยเจอคนพูดตรงถึงกับอ้ำอึ้ง พูดให้มันดีๆก็ได้นี่คุณ ไม่เห็นต้องว่ากันเลย แต่เขากลับหัวเราะเยาะ นี่ผมก็พูดดีๆแล้วนี่ ไม่ได้ด่าคุณสักคำ ดูคุณชอบให้ด่า ได้นะ เดี๋ยวจัดให้ แต่จะให้พูดเพราะๆน่ะ มันทำไม่เป็น ไม่ชอบดัด ไม่ชอบสตอ พูดตรงๆนี่แหละมันง่ายดี เธอเคืองเขาจริงๆละคราวนี้ อีตาบ้า เธอสะบัดหน้าใส่เขาทันที อ้าว นี่คุณ เขาดึงต้นแขนของเธอทันที มาต่อว่าผมแบบนี้ทำไมล่ะ เดี๋ยวปัด เขาทำท่าเข็นเคี้ยวเคี้ยวฟัน ก่อนจะมองรูปร่างของเธอเหมือนจะหาว่าเขาควรจะจัดการกับเธออย่างไรดี ตาโพสเยฟ้า มาหาย่ามาลูก แล้วสงครามของเธอทั้งคู่ก็จบลงทันควัน เธอแลบลิ้นใส่เขา ตามประสาน้องสาวคนเล็กที่ถูกสปอยจนเคยตัว ทำให้นันทพจน์ถึงกับเข่นเขี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะถ้าเป็นน้องเป็นนุ่งจะตีให้ก้นลายเลย คอยดูสิ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เธอได้เจอกับเขา ในไร่ของเขา ในสวนของเขา พ่อแม่ของน้องสาวของเขาก็นิสัยดีน่ารักมาก ต่างจากเขาลิบลับ และนั่นมันก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้ว จนกระทั่งได้ฤกษ์ที่เธอจะต้องแต่งงานกับเขา จึงต้องมีการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง วันนั้นเธอยุ่งอยู่เพราะยังทำงานของเธอที่เปิดสปาร่วมหุ้นกับเพื่อนๆ จึงไปที่ร้านสาย พอไปถึงจึงพบคนมานั่งรออยู่ที่ร้าน เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ชายคนนี้มองเธอแปลกๆ เขาเอาแต่จ้องเธอไม่วางตา แต่เธอก็อดสังเกตไม่ได้ว่าเขาช่างหน้าตาดีซะเหลือเกิน รูปร่างก็ดีด้วย คุณหยาดฟ้าใช่ไหมคะ เรากำลังรออยู่เลยค่ะ เธอพยักหน้าให้ ทีมงานจึงรีบพาเธอเข้าไปเปลี่ยนชุดทำผมแต่งหน้า สถานที่ถ่ายรูปก็คือในสวนที่อยู่บริเวณหลังร้านนั่นเอง และเธอก็พร้อมแล้วในชุดสีขาว แต่สิ่งที่เธอไม่ทันได้คาดคิดนั้นก็คือ ผู้ชายคนที่เอาแต่ยืนจ้องเธอนั้นก็คือเขา ตอนนี้สีหน้าของนันทพจน์เปลี่ยนไปนิดหน่อย เหมือนอึ้งไปที่ได้เห็นหยาดฟ้าในชุดนี้ เชิญว่าที่บ่าวสาวมาลงนั่งตรงนี้เลยค่ะ ต่างคนมัวแต่อึ้ง ในที่สุดเขาก็มีสติก่อนจะเชิญให้เธอลงนั่งที่กลางสนาม โอ้ แม่เจ้า นี่เขาหรือนี่ หล่อสุดๆ แล้วทำไมเขาต้องปล่อยให้หนวดเคราผมเผ้ายาวรุงรัง จนดูเป็นคนเถื่อนขนาดนั้นด้วยเล่า ท่าทางของทั้งคู่จึงดูเงอะเงอะเงินเงิน เพราะไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นอีกอย่าง ในตอนนี้ขนาดนี้ ก็ตอนนั้นเธอยังแอบถ่ายรูปสภาพที่ดูน่ากลัวของเขาไปให้เพื่อนดู บางคนถึงกับยี้และบ่นว่าเขาคงไม่มีเหาใช่ไหม แต่นี่มันช่างแตกต่างกันจนสุดขั้ว หยาดฟ้ายังคิดว่าทำไมเธอจะต้องตามใจคุณย่าด้วย ก็ในเมื่อดูท่าทางเขาก็ไม่ได้เต็มใจจะแต่งกับเธอเลยนี่นา แต่วันนั้นมันกลับผิดกว่าที่เธอคิดเอาไว้ แม้ว่าทุกคนจะเชียร์ให้เธอและเขาได้ใกล้ชิดกันแค่ไหน ก็แค่พอจะทำได้ จับมือก็ถือว่ามากที่สุดแล้ว เธอยังเห็นแหวนที่เขาเอามาให้เธอ เพชรเม็ดโตพอสมควรอีกด้วย แต่เธอไม่ค่อยยึดติดกับของใช้ภายนอก ไม่สนใจด้วยว่าสินสอดทองมั่นที่เขานำมาสู่ขอมันจะมากมายเพียงไร แต่เพราะเธอรักคุณย่า ท่านตามใจเธอมาทุกอย่างเลี้ยงเธอมากับมือ เธอก็แค่อยากตอบแทนพระคุณของท่านก็เท่านั้นเอง นี่ คุณ เขายังเรียกเธอแบบเดิม เธอหันไปมองเขาอย่างไม่ค่อยเข้าใจ ผมไม่มีรถ พาผมไปกินข้าวหน่อยสิ หิวแล้ว เธอจะพอเข้าใจได้ แล้วคุณพักอยู่ที่ไหนล่ะ จะได้พาไปใกล้ๆที่พักของคุณ พอเขาบอกสถานที่เธอก็เลยพาเขาไปทานอาหารที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง แต่อาหารทำได้ทั้งไทยและต่างชาติ เขาเป็นคนคุยไม่เก่ง พูดจาก็ห้วนๆ แถมยังชอบจ้องผู้ชายทุกคนที่มองมาทางเธออีกด้วย แต่หยาดฟ้าก็อดสังเกตไม่ได้เช่นกัน ว่าเขาก็มีสาวๆมองมาอย่าให้ความสนใจ แต่จะว่าไป จะว่าแต่เธอก็คงไม่ได้ อืม ร้านนี้อร่อยดีนะ เขาเอ่ยชมออกมา ก่อนจะมองรูปร่างของเธอกับจานข้าวของเธอ นี่ผมก็คิดไปเองว่าคุณเป็นพวกรักษาหุ่นซะอีก ตัวบางนิดเดียวแต่กินข้าวไม่ได้ระวังเลยนี่ เขาพูดไปตามประสาของคนที่ชอบพูดตรงๆ แม้จะไม่ชอบแต่ก็พยายามทำใจให้ชิน ฉันเป็นคนชอบออกกำลังกาย บอกเบาๆ พลางเหลตามองสาวคนหนึ่งที่กำลังส่งสายตาให้เขา เมื่อนันทพจน์มองตามกลับ จึงเห็นชายอีกคนที่มองมายังคู่หมายของเขา เขาจึงลุกขึ้นยืนแล้วแกล้งขยับที่ ไม่ให้ชายคนนั้นมองมาที่เธออย่างถนัดตา จนหยาดฟ้าเองก็ได้แต่งง เพราะไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไร และแล้วคุณย่าก็โทรศัพท์เข้ามา และบอกให้หยาดฟ้าพานันทพจน์มาค้างที่บ้าน แทนที่จะไปเสียเงินเช่าห้องนอนที่โรงแรม ท่าทางว่าคุณย่าจะชอบเขามาก แต่เธอก็ไม่ได้ห้ามอะไร ได้แต่มองคุณย่ากอดรัดเขาอย่างกับเขาคือหลานแท้ๆ แหม พอโกนหนวดโกนเคราตัดผมตัดเผ้าแล้ว มันหล่ออย่างกับเทวดามาโปรด มา มาให้ย่าหอมทีสิลูก ฟอดเดียวไม่พอ คุณย่าขอหอมอีกฟอด ทำเอาหยาดฟ้าได้แต่กุมขมับ คุณย่าก็เป็นแบบนี้ รักใครก็ทุ่มสุดใจต่างจากมนตรีแฟนหนุ่มของพี่สาวของเธอ ที่ท่านไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ขณะที่นันทพรอยู่ที่กรุงเทพ เธอก็มีหน้าที่พาเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวที่นี่ โดยมีคุณย่าไปด้วย อาทิตย์ต่อมาเธอก็ไปเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของเขา เธอชอบนันทินี น้องสาวของเขาอายุน้อยกว่าเธอหนึ่งปี เหมือนเธอได้เจอเพื่อนรุ่นเดียวกัน นันทินีเป็นคนคุยเก่ง ชอบชมว่าเธอสวย แต่นันทินีก็มีความน่ารักเหมือนเด็กๆด้วยเหมือนกัน ทั้งคู่เข้าขากันมาก ทุกการกระทำทุกรอยยิ้มของหยาดฟ้าจึงอยู่ในสายตาของว่าที่สามีของเธอ และไม่ว่าเขาจะพาเธอและคุณย่าเทวีไปที่ไหน เขาก็จะหาทางจัดการกับผู้ชายทุกคนที่จ้องหยาดฟ้ากับนันทินีด้วยความหวง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการนั่งขวางสายตา หรือจงใจเดินไปพูดอะไรบางอย่างกับผู้ชายคนนั้น ทีแรกหยาดฟ้าก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า แต่พอนันทินีกระซิบบอก เธอจึงเพิ่งจะสังเกตเห็น และแล้วเพราะความสนิทสนมราวกับรู้จักกันมานาน นันทินีก็เล่าให้เธอฟังว่าความจริงแล้ว นันทพจน์ชอบเธอตั้งแต่เห็นที่ครั้งแรก จึงยอมแต่งงานด้วยทั้งๆที่ความเป็นจริง พี่ชายของเธอน่ะเกลียดการคลุมถุงชนที่สุด และไม่อยากเสียเวลากับใครที่ไหน หยาดฟ้าหัวเราะร่วนเพราะคงไม่มีวันเป็นจริงไปได้ คนอย่างเขาน่ะเหรอ พูดหวานๆยังไม่เป็น ขนาดโกนหนวดตัดผมจนหล่อแล้ว แต่การพูดการจายังกวนประสาทไม่เลิก มะนาวไม่มีน้ำ อยู่อย่างนั้นเอง ในที่สุดวันแต่งงานก็มาถึง บรรดาเพื่อนไฮโซของเธอแต่งชุดเพื่อนเจ้าสาวถ่ายรูปในสวนดอกไม้กันอย่างสนุกสนาน นึกแปลกใจอยู่เหมือนกันที่คนอย่างเธอจะต้องมาเป็นเมียของหนุ่มชาวสวน แต่เพื่อนของเธอก็ต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นว่าเจ้าบ่าวของเธอยามถอดรูปน่ะหล่อ หล่อล่ำเร้าใจขนาดไหน เธอหันไปมองตามสายตาเพื่อนๆของเธอ ที่กำลังถ่ายรูปอยู่ในสวน เธอเห็นเจ้าบ่าวของเธอที่กำลังอยู่ในขบวนขันหมาก เขาหล่อในชุดทางภาคเหนือดูน่ามอง ดูเหมือนเขาจะมองขึ้นมาที่ห้องของเธอด้วย หยาดฟ้าจึงตกใจมาก เธอรีบหลบฉากแก้มแดงร้อนผะผ่าว ไม่เคย ไม่เคยรู้สึกอายขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วทำไมล่ะ คนเราไม่เคยมีใจให้กัน ทำไมจะต้องเขินด้วย พิธีการผ่านไปอย่างงงๆ เพราะไม่รู้จักพิธีการซึ่งต่างจากทางภาคกลาง แต่เจ้าบ่าวของเธอก็เอาแต่จ้องมองเธออย่างไม่วางตา มีภาพพรีเวดดิ้งในสวน สวยๆมากมาย แต่ตอนนั้นกับตอนนี้มันช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกการกระทำของเขาดูอ่อนโยนนุ่มนวลจนเธอลืมไปแล้วว่าความเป็นจริงเขาช่างดูดิบเถื่อนเหลือเกินสำหรับเธอ งานกินเลี้ยงมีต่อหลังจากนั้น ก่อนจะมีพิธีเข้าหอ และมันเป็นเรื่องที่เธอรู้สึกอึดอัดที่สุดในโลก เธอเอาแต่คิดสระตะ เพราะในชีวิตสาวเธอก็ยังไม่เคยเสียตัวให้ใครมาก่อน เวลาที่ได้ทำความรู้จักกับนันทพจน์ก็น้อยเสียเหลือเกิน เธอไม่รู้ว่าควรจะวางตัวอย่างไรดี เอ้า ไปอาบน้ำสิคุณ ไม่ร้อนไม่เหนียวตัวบ้างหรือไง เออ โคตรเถื่อน บอกเลย ไอ้เราหรือก็เกรงแทบเย่อแทบแย่ เขาโยนชุดเจ้าบ่าวทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วคว้าผ้าขนหนูเดินเข้าห้องน้ำโดยไม่สนใจเธอเลย เธอได้แต่นึกย้อนไปหาคำที่นันทินีบอกว่าเขาชอบเธอ ไม่รู้ว่าน้องสาวของเขาประสาทเพี้ยนไปหรือเปล่านะ หรือเข้าใจอะไรผิดไปแน่ๆ ในที่สุดเธอก็ค่อยๆถอดชุดเจ้าสาวออกแล้วสวมชุดคลุม รอให้เขาออกมาจากห้องน้ำ รู้สึกเมื่อยปวดไปทั้งตัวและเหนื่อย จนกินน้ำไปหมดไปหลายขวด ถึงได้รู้สึกดีขึ้น ไม่กี่นาทีเขาก็ออกมาจากห้องน้ำ เขาเสียเวลาหันมามองเธอที่ยังมีท่าทางเกร็งๆ มือใช้สำลีเช็ดเครื่องสำอางออกจากใบหน้า สายตาก็มองผ่านกระจกจนเห็นว่าเขาเดิน มามองเธอ รีบๆอาบน้ำได้แล้ว แล้วก็รีบๆออกมาสักที จะได้มีเวลาทำหลานให้คุณย่า คำพูดของเขาทำให้เธอถึงกับอาปากค้างไปเลย ก่อนจะขว้างเขาด้วยสำลีเช็ดหน้านั่นแหละ จะบ้าหรือไงพูดจาลามก พูดดีๆได้ไหม ไม่ชอบฉันแล้วจะแต่งงานกับฉันทำไม พูดจาสุนัขไม่เห็นจะรับประทาน เขากลับหัวเราะจนตัวงอ อ๋อ อยากให้พูดเพราะๆนี่เอง โทษทีนะ เวลาที่ผมพูดเพราะๆนะก็ตอนอึบนั่นแหละ ถ้าอยากได้ยินก็รีบๆอาบน้ำ แล้วจะพูดให้ฟัง โอ๊ย ชักจะเหลืออดแล้วนะ อีปากไม่ดี เธออยากจะด่าแรงๆ แต่เทือกเถาเหล่าตระกูลไม่ได้สอนมาให้พูดไม่ดี หยาบที่สุดก็คงเป็นคำนี้ คนบ้าคนผีทะเล ลามกที่สุด เขากลับหัวเราะขำจัด แต่เธอเดินสะบัดบ๊อบเข้าห้องน้ำทิ้งให้นันทพจน์หัวเราะจนคนเป็นบ้าไปคนเดียว แต่ไม่ว่าเธอจะโกรธหรืออารมณ์เสียแค่ไหน หรือต้องการจะหลบอยู่ในห้องน้ำให้นานเพียงใด ก็มิอาจซ่อนตัวอยู่ได้นานนัก ในที่สุดเธอก็ต้องออกมาจากห้องน้ำ ทันเห็นเขานอนอยู่บนเตียง ไม่รู้หลับหรือเปล่าเพราะเห็นหันหลังให้ เธอจึงเดินไปทาครีมที่หน้ากระจก แต่ยังไม่ทันได้กดครีม ตัวของเธอก็ถูกรวบจากด้านหลัง กรี๊ด อุ๊บ เขารีบปิดปากเธอไว้อย่างทันควัน จะบ้าหรือไงคุณ กรี๊ดทำไม เดี๋ยวใครๆเขาก็เข้าใจว่าผมข่มขืนคุณหรอก หญิงสาวจ้องเขาตาโตก่อนจะปัดมือเขาออก ไม่ต้องเสียเวลาทาครีมหรอกน่า เดี๋ยวผมก็จูบคุณทั้งตัว ผมชอบงานผิวไม่ใช่งานครีม เขาทำท่าคิดออก อ้อ อีกอย่าง คุณบอกให้ผมพูดดีๆไม่ใช่หรอ อยากฟังใช่ปะ มามะ จะพูดให้ฟัง ยังไม่ทันได้ปฏิเสธ เขาก็จัดการวางเธอลงบนเตียง ไม่เอา เขาปิดปากของเธอด้วยจุมพิตนุ่มละมุน มันให้ความรู้สึกกลัว แต่พอผ่านไปสักครู่มันก็ให้รสหวาน เขาค่อยๆสร้างอารมณ์อย่างที่เธอไม่เคยได้พบผ่าน ชายหนุ่มร่างกำยำทาบตัวลงมาหาเธอ มือไม้ของเขาอยู่ไม่สุข ไม่พอใจเขายังบังคับวางมือของเธอให้ลูบไล้บนอกกำยำของเขาด้วย มันช่างเร้าอารมณ์ที่สุด ไม่ช้าเลยเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบหวานๆ ชื่นชมว่าคุณช่างงดงามและน่ามอง คุณสวยไปทั้งเนื้อทั้งตัว ห้ามมองผู้ชายคนไหนนอกจากผมคนเดียวเข้าใจไหม เพราะผมหวง คนที่ผมรักของผม แล้วเขาก็จูบ แล้วเขาก็แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คืนนั้นก็ทำให้เธอเจ็บ แต่มันก็เต็มไปด้วยความสุข กว่าจะรู้ตัว เขาก็เป็นเจ้าของของเธออย่างสมบูรณ์แบบ เธอเคลิ้มหลับเพราะความเหนื่อย สะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะคนเถื่อนจอมหื่นดันตื่นขึ้นมาแสดงบทพิศวาสอีกรอบ เขาขอโทษขอโพยและสารภาพว่าเขาทนไม่ไหว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะพูดจาหวานๆกับเธอได้จริงๆ อย่างที่เขาบอก แต่หลังจากนั้นเขาก็พูดดีๆกับเธอ พูดหวานๆทั้งๆที่ยามพูดกับคนอื่นพูดไม่ดีเลย ทีแรกก็คิดไปเองว่าเขาคงทนอยู่กับนันทพจน์ได้ไม่นาน แต่นี่เธอก็อยู่กับเขามาตั้งสองเดือนแล้ว และไม่มีคืนไหนที่เขาจะห่างจากเธอเลย แม้แต่ตอนที่เธอไปที่ร้านของเธอเอง เขาก็ยังตามไปด้วย เขาเป็นสามีที่ขี้หึงจอมเถื่อน เพราะพักหลังๆเขาไม่ค่อยชอบโกนหนวดโกนเครา นอกจากเธอจะลงดาบว่าถ้าเขาไม่โกนออก หรือปล่อยให้ผมยาวรุงรังเธอจะไล่เขาให้ออกไปนอนนอกห้อง เขาจึงยอมทำตามใจเธอ ไม่คิดเลยว่าคนเถื่อนๆอย่างเขาจะยอมง่ายๆให้กับเธอ อยู่ๆวันหนึ่ง มนตรีก็โทรศัพท์มาหาเธอ และบอกว่าพี่หยาดทิพย์ของเธอให้เขาโทรศัพท์มาขอยืมเงินหนึ่งล้านบาท เธอเองก็นึกแปลกใจ แต่เพราะรักพี่สาวก็เลยยอมโอนให้แต่โดยดี โดยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ต่อมาไม่นานเขากลับโทรศัพท์มาขอยืมเงินอีกสองล้าน คราวนี้เธอชักจะแปลกใจ บอกว่าเดี๋ยวจะโอนให้แต่รีบวางสายแล้วทำท่าคิด นันทพจน์ซึ่งอยู่ตรงนั้นด้วยจึงถาม และเขาก็จะไม่ทนอีกต่อไป จึงเป็นฝ่ายโทรศัพท์ไปหาหยาดทิพย์ พี่สาวของเธอไม่รู้อีโนอีเน และเตรียมจะเลิกกับมนตรีอยู่แล้ว เพราะจับได้ว่าเขาคบกับสาวแม่ม่ายคนหนึ่งแถมยังติดการพนันงอมแงม หยาดฟ้าจึงตกใจมาก เธอไม่เสียดายเงินล้านแต่ทันได้คิด ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้ชายที่ดูเถื่อนๆอย่างนันทพจน์ จะรักและดูแลเธอเป็นอย่างดี แต่ผู้ชายที่ดูดีมีการงานน่าเชื่อถืออย่างมนตรี จะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ แต่สำหรับหยาดฟ้าแล้ว เธอคิดว่าเธอช่างโชคดีที่ได้เขาเป็นสามี เพราะไม่ว่างานของเขาจะหนัก หรือจะเหนื่อยมากแค่ไหนแต่เขาก็ยังคงดูแลเธอ และทำหน้าที่ของสามีอย่างดีที่สุด เธอจับมือสามีที่ถูกบังคับแต่งของเธอเอาไว้ เขาดูเถื่อนๆแต่เธอยังบอกกับเขาอย่างเต็มปากเต็มคำว่า ฉันรักคุณนะคะ เขายิ้มหวานดึงมือเธอมาจูบ ผมก็รักคุณ แล้วเขาก็ดึงเธอมากอดอย่างแสนรัก ต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าเธอและเขาจะเจอกับปัญหาอะไร ทั้งคู่ก็พร้อมจะก้าวข้ามมันไปด้วยกัน จบแล้วนะคะ สามีเถื่อนขี้หึงบังคับแต่งนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขออภัยที่อาจจะมีอาการติดขัดบ้างนะคะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองเนาะ จะได้มีค่ายาให้พ่อนะคะ ก็ฝากด้วยก็แล้วกันเนาะ ผิดพลาดประการใด ประการใดก็ได้โปรดให้อภัยตาด้วยเนาะ เพราะว่ามันต้องมีอาการติดขัดอยู่แล้ว เพราะว่าตาใช้โทรศัพท์นะคะ มันแก้ไขไม่ได้เนาะ มันไม่เหมือนใช้คอมพิวเตอร์นะคะ จะให้ตาไปใช้ก็ มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับตาอีกนั่นแหละ เพราะว่าตา พูดตรงๆเลยว่าตาไม่มีเงินลงทุนค่ะ ยอดวิวตาน้อยนะคะ ตาเป็นแค่นักเขียนตัวเล็กๆเนาะ ไม่ได้มีช่องใหญ่โต ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบถ้วน ไม่มีคนช่วยตาทำคนเดียวนะคะ ทั้ง เขียนนิยายเนาะ เขียนนี่คือเขียนจริงๆนะ เขียนแล้วก็ปากกากระดาษนี่แหละ แล้วก็ อ่านนะคะ อ่านลงช่องเนาะ แล้วก็ใช้แอปเท่านั้นเองค่ะ เนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ ตาก็ มีนิยายในช่องเยอะแยะเลย ถ้าอยากจะฟังเข้าเข้าไปกด กดเข้าไปฟังได้มีทั้งเรื่องยาวเรื่องสั้นนะคะ ก็ฝากด้วยก็แล้วกัน อย่าลืมชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ